สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะคะ มาร้าน Made in Japan นะที่เมกาบางนาอีกแล้วนะ ไม่ได้มาไม่กี่วันนะ วันนี้มาของใหม่เยอะมากค่ะ งงเลยแล้วก็นี่ของเพิ่งมานะคะ น้องดาวกับน้องเดือนกำลังช่วยกันแพ็คใส่กล่องเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรใหม่ ๆ ที่ วันนี้แม่เพิ่งเห็นมั้งนะ นี่หมีหลายตัวมากเลยอ่ะ หมีนะคะหมีน้อย ปลาวาฬอ่ะ ปลาวาฬอันนี้แม่ว่าหน้าตาเหมือนน่องไก่เลย มีตุ่มขึ้นมาตรงนี้นิดนึงด้วยนะเห็นไหม
จะดูว่า
ก็ไอติม ไอติมครั้งที่แล้ว
แม่ตุ้ม
นี่นะคะมีตุ่มอยู่บนหลังเห็นไหม ไอติมครั้งที่แล้วเป็นสีขาว ครั้งนี้เป็นสีชมพูนะคะ แม่มีบีบให้ดูวิดีโอก่อนนะนุ่มสโลมาก อะไรอีก
แต่ถ้าตลาดตั้งชื่อว่าป่าหวาน
ได้ลูก ได้ นี่อีก นี่ก็ไอติมค่ะ นี่ก็ไอติมสวยเชียว ไอติมนี่อีก แม่ตื่นเต้นมากเลยอะเมื่อกี้นี้ แกงไอติมซาริโออะน่ารักมากเลยอะ มีตัวอะไรเพนกวินลิงเห็นไหมแบทแบทมารู้
คนใหม่แล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ เคโลไอติมเคโลไมเมโลดี้นะคะ แต่ก่อนเราจะเห็นกัน แต่ก่อนเราเห็นกันแต่คิตตี้กับไมเมโลดี้นะ ตอนนี้มาเยอะอ่ะ น่ารัก มีอะไรอีก แพนด้า ก็แก๊งแมวแปะมือนี่นะคะ แล้วก็ขนมปัง แม่เจอขนมเค้กด้วยล่ะ ขนมเค้กนะคะ เป็นขนมเค้กดอกกุหลาบนะ ตรงกลางเป็นดอกกุหลาบนะ กับอันนี้เป็นขนมปังที่เหมือนเป็นขนมปังโรลหลาย ๆ อันวางติด ๆ กันเป็นกลม ๆ นะคะ อันนี้นุ่มสโลมากทั้งคู่นะคะ แม่เห็นแล้วนะ นี่ เค้กยักษ์ เป็นเค้กยักษ์นะคะ สตรอเบอรี่ลูกโตมาก เค้กเรนโบว์นะคะ ข้างหน้าก็มีโรยอะไรด้วยนะ น้ำตาลหรือเปล่า เราเรามาดูว่าพี่ดาวนะคะ พี่ดาวพี่เดือนแพ็คอะไรกันอยู่ โอ้ นี่มา มาเพิ่มค่ะ แฮมสเตอร์นะคะ แฮมสเตอร์ ชมพูส้มนะ ลืมตาหลับตานะคะ มาเพิ่มแล้วก็มี เรดดอลนะคะ อันนี้ที่น้องๆชอบเยอะมากนะ สีชมพู ตาหัวใจ ข้างหลังมีปีกด้วย อันนี้แม่เคยรีวิวไปแล้ว ดูสกุชชี่ใหม่ๆอัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็มีข่าวมาบอก ทุกคนอย่าลืมนะ วันอาทิตย์นี้นะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะ มาเจอกับพวกเรานะคะ มีแม่คุณพ่อเฌอแตมนะ แล้วก็พี่อิงพี่เฟิร์นจากช่อง ร้อยแปด ไลฟ์ แล้วก็น้องฟิล์มน้องฟิลจาก Happy Channel นะคะ จะมาเจอกันที่ร้าน Made in Japan Mega บางนานี้นะ โดยจะมาเจอกันตั้งแต่เที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นช่อง Happy Channel นะคะ น้องฟิล์มน้องฟิล บ่ายหนึ่งโมงตรงนะคะ ก็จะเป็นพี่อิงพี่เฟิร์นนะจาก ร้อยแปด ไลฟ์ ส่วนช่อง TamStory ของเรานะคะ ก็จะมาเจอกันตอนบ่ายสองค่ะ ของรางวัลนะคะ ก็จะมีสกุชชี่นะ ทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นนะคะ มีไข่บูโม่นะ ไข่ฟักนะคะ สามฟอง แล้วก็มีของเล่นเก๋ๆจากญี่ปุ่นนะคะ อีก สี่ ชิ้นนะคะ แล้วยังมีสกุชชี่สุด rare นะ ที่แต่ละช่องจะเอามาแจกอีก สาม ชิ้นนะคะ คือช่องละ หนึ่ง ชิ้นสำหรับกติกาการแจกนะคะ ในวันงานนะ ทุกๆการซื้อ สามร้อย บาทนะคะ จะได้คูปอง หนึ่ง ใบ ถ้าน้องๆซื้อ หกร้อย บาทก็จะได้ สอง ใบใช่ไหม แล้วคูปองเนี้ยค่ะ จะเป็นการจับฉลากเพื่อแจกทุกๆชั่วโมงค่ะ โดยชั่วโมงแรกเริ่มที่บ่ายหนึ่งโมงตรงนะคะ จะเป็นการแจกชั่วโมงแรกค่ะ และสำหรับรางวัลพิเศษนะคะ ที่พี่ออยเจ้าของร้านเตรียมไว้ให้นะ ก็คือนี่ นี่สกุชชี่เรอค่านะคะ สุด rare จากญี่ปุ่นนะ เป็นหนึ่งในเซ็ตทองของพี่ออยนะคะ หายากมาก เป็นข้าวโพดทองนะคะ อันนี้อยู่ในกล่องนะ ไม่ ไม่กล้าบีบ ไม่กล้าอะไรให้ดูเลยทีเดียว อันนี้คือเป็นรางวัลเลอค่าของเรานะคะ สำหรับน้องๆที่อยากได้ชิ้นนี้นะ ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ ในวันงานนะ น้องคนไหนที่มียอดการซื้อสูงสุดในบินเดียวนะคะ รับไปเลยชิ้นนี้ค่ะ ไม่ต้องลุ้นเลย เรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมมาเจอกับพวกเรานะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ น้องเฌอแตมที่เพจ แล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> อะไร
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ